สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตนะครับการปลดล็อกนะครับบัญชี Gmail หรือ FRP นะครับของ vivo นะครับ ตัวนี้เป็น Y20s นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ปิดเครื่องนะครับ ที่โปรแกรมนะครับ เราใช้โปรแกรมเป็น Unlock Tool นะครับ เลือกหัวข้อ MediaTek นะครับ เลือก Preloader On ไว้ก่อนนะครับ vivo ตัวนี้จะมีเป็น V1 กับ V2 นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เลือกเป็น V1 ก่อนนะครับ หลังจากเลือกเสร็จแล้วนะครับทำมาเลือกหัวข้อ Generic นะครับ เลือก Format Data นะครับ เลือก Quick Format นะครับ ตรง Erase FRP นี้ติ๊กถูกไว้นะครับ สั่ง Select นะครับ มาที่ตัวเครื่องนะครับ กดเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็เสียบสายนะครับ โปรแกรมก็จะทำการนะครับลบ FRP แล้วก็ล้างข้อมูลในตัวเครื่องให้ด้วยนะครับ โอเค เราก็จะมาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ หลังจากที่เราใช้โปรแกรมในการสั่งลบ FRP แล้วนะครับ ก็ vivo นะครับ ทุกตัวก็หลังจากที่เราสั่ง Erase ข้อมูลนะครับ ก็จะใช้เวลาบูต สักพักหนึ่งนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดติดปัญหาโทรศัพท์ล็อก หรือว่าลืมรหัสลืมเมลอะไร หรือปัญหาเครื่องซ่อมอื่นๆนะครับ ก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ ที่เพจ Facebook BankPhone นะครับ หรือจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับที่ 0866268063 นะครับ หรือจะ add ไลน์มาคุยกันนะครับที่ ID Line นะครับ banknann นะครับ BANKNANN นะครับ สอบถามฟรีนะครับ แต่ถ้าซ่อมเสียตังค์นะครับ โอเค เดี๋ยวนี้ผมจะพักวิดีโอไว้ก่อนนะครับ รอประมาณ 5 นาทีนะครับ เครื่องก็สามารถ เข้าหน้าตั้งค่านะครับ ตัวนี้ Y20s นี่เช็คจากในเว็บ นะครับ ขึ้นเป็น CPU Qualcomm นะครับ แต่ว่า เราเช็ค จากตัวเครื่องเลยเนี่ยเป็น MTK นะครับ โอเคนะครับ เครื่องก็สามารถเข้าเมนูได้ปกตินะครับ เราก็ทำการอัปเดตแอป แล้วก็ ตั้งค่าอื่นๆให้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ